10 ปีที่ยายเลี้ยงหลานมาตั้งแต่อายุ 3 เดือน วันนี้แม่กลับมาบอกจะเอาลูกคืน ยายมะลิอายุ 65 เลี้ยงหลานชายชื่อน้องภูมิ ลูกสาวชื่อนิด ทิ้งลูกไว้ตั้งแต่อายุ 3 เดือน บอกจะไปทำงานต่างประเทศ แม่ช่วยเลี้ยงหนูหน่อยแค่ปี 2 ปี นิดบอกตอนนั้น 10 ปีผ่านไป น้องภูมิโตเป็นเด็กชายอายุ 10 ขวบ เรียนเก่ง อันดับ 1 ของห้อง ช่วยยายทำงานบ้านทุกอย่าง ยาย หนูรักยายที่สุดในโลก น้องภูมิบอกทุกวัน ยายมะลิยิ้ม นี่คือความสุขที่เหลือของชีวิต 10 ปีที่นิดหายไป ส่งเงินมาบ้าง ไม่ส่งบ้าง โทรมาปีละครั้งสองครั้ง น้องภูมิไม่รู้จักแม่ แม่ หนูอยู่ไหนยาย น้องภูมิเคยถาม แม่ทำงานหาเงินมาให้หนูเรียนหนังสือ ยายโกหกเพื่อหลาน ยายมะลิเลี้ยงหลานด้วยเงินตัวเอง ขายของ ทำสวน ตื่นตี 4 ทำข้าวให้หลานไปโรงเรียน เย็นสอนการบ้าน ป่วยก็ไม่บอกหลาน กลัวหลานเป็นห่วง ทุกอย่างเพื่อหลานคนเดียว น้องภูมิคือชีวิตของยาย แต่แล้ววันนั้นก็มาถึง รถเก๋งคันใหญ่จอดหน้าบ้าน นิดกลับมา แต่งตัวหรูหรา ผู้ชายฝรั่งมาด้วย แม่คะ ฉันมารับภูมิไปอยู่ด้วย ยายมะลิใจหล่น ไปอยู่ด้วย ฉันแต่งงานใหม่แล้ว สามีรวย อยู่กรุงเทพฯ ภูมิจะได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ มีอนาคตดี ยายมะลิมือสั่น แต่หนูอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก แม่คะ ฉันเป็นแม่เขา มีสิทธิ์ นิดไม่สนใจน้ำตายาย เดินไปหาน้องภูมิ ภูมิจ๋า แม่มารับลูกไปอยู่ด้วยนะ น้องภูมิมองหน้าคนแปลกหน้า หนูไม่รู้จักคุณ หนูเป็นลูกแม่ ต้องไปกับแม่ หนูไม่ไป หนูอยู่กับยาย น้องภูมิร้องไห้ กอดยายแน่น ยาย อย่าให้หนูไปนะ ยายมะลิร้องไห้ แต่ทำอะไรไม่ได้ แม่มีสิทธิ์ตามกฎหมาย นิดดึงแขนน้องภูมิ ไปกับแม่เดี๋ยวนี้ ไม่ไป ปล่อยหนู ยายช่วยด้วย เพื่อนบ้านมาดู ไม่มีใครช่วยได้ แม่มีสิทธิ์ ยายมะลิยืนร้องไห้ นิด ลูกไม่รู้จักเธอเลย เดี๋ยวก็รู้จักเอง แม่คะ ขอบคุณที่เลี้ยงมา นิดยัดเงิน 10,000 บาทให้ยาย ค่าเลี้ยงดู 10,000 บาทสำหรับ 10 ปีที่เลี้ยงมา ยายไม่รับ ยายไม่ได้เลี้ยงหลานเพื่อเงิน น้องภูมิถูกลากขึ้นรถ ยาย ยาย หนูอยากอยู่กับยาย เสียงร้องไห้ดังไปทั้งหมู่บ้าน ยายมะลิทรุดลงกับพื้น รถขับออกไป พาหัวใจของยายไปด้วย 2 เดือนผ่านไป ยายมะลิไม่กินไม่นอน คิดถึงหลานทุกวินาที โทรไปนิดไม่ให้คุย ภูมิต้องปรับตัว อย่ายุ่งเลยแม่ ยายมะลิป่วยหนัก เพื่อนบ้านพาไปหาหมอ แล้ววันหนึ่งมีเสียงวิ่งเข้าบ้าน ยาย ยาย น้องภูมิหนีกลับมาหายาย หนูหนีมาตอนแม่ไม่อยู่ หนูคิดถึงยาย ยายกอดหลานร้องไห้ พ่อใหม่ไม่ชอบหนู โรงเรียนอินเตอร์หนูฟังไม่รู้เรื่อง หนูอยากกลับมาอยู่กับยาย นิดตามมาโกรธมาก ภูมิกลับไปกับแม่ ไม่ หนูไม่ไป ยายคือแม่หนู น้องภูมิกอดยายแน่น คนที่เลี้ยงหนูคือยาย ไม่ใช่คุณ นิดจะดึงตัวแต่เพื่อนบ้านล้อมไว้ ปล่อยให้เด็กอยู่กับคนที่เขารัก เธอทิ้งลูก 10 ปีจะมาเอาคืนง่ายๆ เหรอ ตำรวจมา เด็กอายุ 10 ขวบมีสิทธิ์เลือกได้ น้องภูมิบอกตำรวจ ผมอยากอยู่กับยาย นิดต้องยอมกลับไปมือเปล่า สามีฝรั่งหย่า วันนี้น้องภูมิยังอยู่กับยาย เรียนจบแล้ว ทำงานดี ดูแลยายทุกอย่าง ยายคือแม่ที่แท้จริงของเขา เขาบอกทุกคน ส่วนนิดไม่เคยกลับมาอีก คนที่เลี้ยงเราคือพ่อแม่ที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่ให้กำเนิดแต่ทิ้งไป สายไม่สำคัญเท่าความรัก ยายตาที่เลี้ยงหลานมา คือฮีโร่ที่ไม่มีใครเห็น ขอให้ทุกคนเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุที่เลี้ยงหลาน ถ้ารู้จักยายตาที่เลี้ยงหลาน ส่งกำลังใจให้ พวกเขาคือฮีโร่ที่ยอมเหนื่อยเพื่อคนที่ไม่ใช่ลูก แต่รักเหมือนลูก บางทีมากกว่าพ่อแม่จริงๆ